โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการเล่น fight jam แล้วก็วิธีการเร่งคะแนนนะฮะสำหรับใครที่กำลังแข่งทัวร์นาเมนต์อยู่นะครับผมแล้วแบบแข่งหลายเกมอย่างเงี้ย แล้วก็เขาเรียกอะไร แข่งหกเกมบางเกมเรา drop ไปสามเกมแล้วเราต้องเร่งคะแนนเพื่อที่จะเข้ารอบอะไรเงี้ยนะครับก็มีวิธีการเล่นอยู่นะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการการเล่นแบบเร่งคะแนนเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะพลาดจบไวเหมือนกันมีนะครับมันมันก็คือการแลกอะแลกเปลี่ยนอะเออเราก็ต้องยอมเสี่ยงเพื่อที่จะได้คะแนนเยอะๆกับ มีโอกาสที่จะจบไวเลยก็เป็นไปได้นะครับผมง่ายๆเลยนะฮะอาจจะต้องดูท้ายเครื่องบินเก่งนิดนึงนะครับ เอาวันนี้เราจะมาดูทางด้านของ เอ จี เป็นหลักเนาะ อ่า พี่อธิบายไว้ก่อนว่า ทำไมถึงมีแต่ทีมที่ไม่ไม่ไม่มีทีมในลีกเลยอย่างนี้ทุกคนถ้าเป็นทีมในลีก ที่มีทีมใหญ่ๆเลย มันไม่สามารถเอา replay มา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 แบ่งปันหรือแบบพูดคุยอะไรแบบนี้ได้เนาะเพราะว่าบางทีมเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เอา replay มามาทำคอนเทนต์นะครับคือถ้าจะไปทำเนี่ยก็ต้องขออนุญาตทางด้านของบุรีรัมย์ด้วยขอของขอของฟอลคอนด้วยขอพี่เน่งด้วยขอพี่ตังด้วยเออถ้าเราไปขอแล้วเขาไม่อนุญาตเนี่ยเขาแบบเขาอาจจะเก็บแผนนู่นนี่นั่นไงเพราะว่าบางทีต่างชาติเขาก็มาส่องบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับคือถ้าจะถ้าจะให้มีแบบ คลิปสอนแบบนี้แล้วเป็นทีมใหญ่เลยอ่ะยากมากยากมากๆคือการเล่นกับทีม rookie หน้าใหม่ก็อีกแบบหนึ่งนะการจะเล่นล่าคะแนนกับทีมที่เป็นระดับโอ้โห pro player ระดับ ระดับโลกระดับประเทศอย่างเงี้ยคือก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอธิบายง่ายๆถ้าเป็นในห้อง rookie หน้าใหม่อย่างเงี้ย ล่าได้ไหมล่าได้ล่าคิวล่าหาคะแนนได้นะครับแต่ว่า แต่ว่าอะไร อ่ามันสามารถไหลได้เรื่อยๆ ไม่งงใช่ไหมสมมติอ่าพี่ให้น้องเนี่ยไหลมา บ่อโคลนเนี่ยปุ๊บอ่ะไหลเข้าสนามมวยไหลเข้าพาสเลียเนี่ยไหลไหลไปได้เรื่อยๆนะครับถ้าเป็นห้องที่เป็นห้องซ้อมอ่าหรือห้องแข่งที่แบบอาจจะแบบ อ่าฝีมือที่อยู่แบบไม่ได้ห่างกันมากนะครับผมแต่ถ้าเป็นห้องใหญ่ที่แบบเป็นมีทั้งบุรีรัมย์มีทั้งฟอลคอนเราล่าถามว่าล่าได้ไหมล่าได้แต่ว่าล่าได้จำกัดอ่าไม่งงใช่ไหมอาจจะเล่นเมืองข้างๆอ่าเล่นปุ๊บแล้วหยุดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเล่นสองเมืองเอออะไรประมาณนั้นสองเมืองก็คือแบบถ้าเราลงจัตุรัสเดคาปุ๊บเราไหลมาพาซาเลียอะไรเงี้ยเออ ไหลมาพาซาเลียเสร็จปุ๊บไหลไปอันนี้เมืองอะไรนะจำชื่อไม่ได้อ่าเกฟแลบอ่าก็คือแบบเล่นไหลสองเมืองพอแต่ถ้าเป็นอ่าห้องซ้อม rookie หน้าใหม่ก็อาจจะไหลไหลได้เรื่อยๆเลยอะไรเงี้ย elim eliminate คะแนนแต้ม kill ก็จะเยอะขึ้นนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็นั่นแหละตอบข้อสงสัยเนาะบางบางคนถามเข้ามาว่าทำไมไม่เอาคลิปคอนเทนต์ที่แบบเป็นทีมใหญ่ๆมาลงเพราะว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยถ้าถ้าเป็นห้องพี่เมฆเราไม่สามารถห้องพี่เมฆหรือห้องอ่าที่มีทีมใหญ่ๆอยู่เราเราขอ replay มั่วๆไม่ได้นะเออบางทีเขาเขาไม่อนุญาตให้ให้เอา replay มาใช้นะครับผม เพราะงั้นพี่ก็เลยต้องนี่แหละฮะเปิดห้องซ้อมเองแล้วก็อ่าเอา ข้อมูลสาระบางอย่างที่แบบสามารถเอามาเอามาบอกพวกเราได้ก็เอาเอาเอามาทำให้ดูนะครับผมอ่ะวิธีการเล่นต้นเกมง่ายๆนะทุกคนดูท้ายเครื่อง อ่าต้องดูท้ายเครื่องเก่งต้องรู้ว่าเมืองไหนเนี่ย มีสองสองตี้บวกกันอ่ะเห็นไหมสองทีมบวกกันเพราะงั้น ตัวเนี้ยต้องเป็นทางด้านของตัวหน้างานแล้ว <coughs> ตัวหน้างานของกัปตันทีมของทีมเราอ่ะเออถ้าเราจะเล่นแจมเนี่ยเรารู้แล้วว่าเมืองข้างๆเนี่ยมีสองตี้นะ สั่งเลยเฮ้ยแจมนะเกมนี้ เล่นสุดไหม เล่นสุดหรือเล่นแบบ fight แบบรัดกุมหน่อยอะไรเงี้ยถ้า fight รัดกุมก็ต้องรอเพื่อนแต่ถ้าเล่นสุดเลยก็คือต่างคนต่างเล่นเลยเล่นอิสระเป็นตัวเองเลยแบบยืนระยะหาตำแหน่งเล่นแบบเล่นมั่วได้เลยเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมว่า ลงถึงพื้นเมื่อสักครู่เลยเก็บปืนกระบอกเดียวขยับเลย เพราะงั้นการเล่น fight jam เนี่ยต้องไวมากๆนะ จับปืนอะไรก็ต้องขยับเข้ามาเล่นเลยนะครับ เห็นไหมถ้าเรามาแบบมาไวเนี่ย เราก็เราก็จะแบบมีโอกาสที่จะมีปิดเกมได้ได้มากกว่าเนาะเพราะว่าเรามาครบสี่แล้วก็มาในช่วงที่เขากำลังไฟท์กับทีมอื่นอยู่ด้วยเลือดเขาอาจจะไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดิวก็เคาะโมโคไป ดิวก็เป็น snipe นะเห็นไหมถ้าเล่นไวเนี่ยดิวก็มาเล่นหน้าได้นะครับก็คืออันนี้น่าจะเป็นการเล่นแบบอ่าเล่นแบบเขาเรียกอะไร เล่นแบบสุดเออเล่นแบบสุดเลยก็คือเล่นแบบอิสระ คือกล้าได้กล้าเสีย ถ้าเสียมาก็อาจจะแบบจบไวเลยเหมือนกัน คาราเมลโอ้ยโอ้โหวิ่งวิ่งอยู่หัวร่วงโอ้โหหัวแตกเลย โอ้ยโอ้โห คาราเมลเพิ่งเห็นนะเนี่ยพี่เพิ่งมาย้อนดู replay เอ้ยกัปตันทีมเราก็ไม่ธรรมดาเนี่ยเออ in game ของพี่ก็ยังเป็นคาราเมลอยู่นะครับโอ้โหเอาเอาเอาต่อเลยว่ะพี่เบลเอาต่อเลยว่ะ เห็นไหมครับช่วงต้นห้าคะแนนแล้ว จริงๆมันเหมือนเอ่อเกมเศรษฐีอ่ะเคยเคยดูไหมรายการเกมเศรษฐี คุณจะหยุดก็ได้นะหมายถึงว่าคุณจะหยุดแค่ห้า eliminate ก็ได้นะครับแล้วกลับไปเล่นเซตเมืองเดิมอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นก็คือได้ได้แต้มแน่ๆแล้วต้นเกมห้าคะแนนเออแล้วก็ไปไปรอลุ้นช่วงท้ายถ้าเราเข้าถึงวงท้ายแล้วแบบมี fight เยอะแล้วเราชนะตลอดเนี่ยยังไงคะแนนก็พุ่งแน่ๆเออ แต่พี่ก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะว่าการเจอกับ ทีมใหญ่ๆเนี่ยอาจจะเล่นแบบนี้ไม่ได้นะเล่นได้แต่อาจจะยากนิดนึงเออเวลาไฟอาจจะไม่ได้ไม่ได้สะดวกสบายขนาดนี้นะครับ มาดูคาราเมลจะปิดคนนี้ได้หรือเปล่าอุ้ยโอ้โห อุ้ยสองเม็ดละยังไง ยังไง อุ้ยล่วงล่วง คาราเมล โอ้ยเอาว่าเก็บคนเดียวสามคน เฮ้ย อ่ะเห็นไหมครับว่าช่วงแรกเนี่ยทางด้านของ เอ จี เนี่ยไป ไปล่าคะแนนที่บอกโคนมาเนาะเป็น fight jam ด้วยได้คะแนนมาประมาณเจ็ด elim นะครับตอนนี้ขยับมาซ้ายคือการเล่นแบบล่าล่า kill เนี่ยต้อง aggressive นะแล้วก็ต้องแบบ อ่าต้องแบบต้องปล่อยให้น้องเล่นเนี่ยอิสระแล้วก็ คือพยายามอย่าอยู่กับที่ต้องขยับเรื่อยๆอ่า ขยับเรื่อยๆจะได้เจอ fight เรื่อยๆนะครับโอ้ยหัวพี่ดิวอันนี้ดิวนะที่ชื่อ เอ จี เอ่ยเอ่ยนะโอ้ยเอาไปสองโอ้โห แหม เดี๋ยวรอดูพี่ดิวได้นะฟอร์ม patch ใหม่พี่พี่มองว่าอุ้ยโอ้โหหัวแตก หลังไอ้วอลเลยปึ๊บโอ้โหเอาหมดเลยโอ้โห คนเดียว ยิงเงียบๆคนเดียว ก็ patch ใหม่เนี่ยก็เขา nerf เรื่องของความถึกเนาะเรื่องของเกาะเรื่องของ อี พี ก็โดน nerf ด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะงั้นอาจจะโดน snipe ยิงแรงขึ้นหน่อยนึงเออ แต่ว่าเป็นปืนโทเกาะเดี๋ยวพี่ลองไป test ละเซิร์ฟ test อะ เกาะ สี่ อี พี Endu อ่า อี พี ไม่มี Endu Endu แบบถึกๆเลยก็คือแบบ สามนัดก็ก็ตุยอะแต่ตอนนี้คือโทก้อนเนี่ยยิงสี่ห้านัดไม่ค่อยตาย มีทั้งแบบเขาเรียกอะไรเลือดเด้งจากไอวอลด้วยอะไรด้วยนะครับ เรื่องของ skill ถ้าเป็นสายล่าพี่แนะนำก็เป็นทัศยะนะครับ จะเล่นง่ายเออเล่นอ่าเข้าไวได้หลบไวได้มันต้องปิดไวอ่ะเออ แต่ว่าบางบางคนอาจจะแบบเล่นทัศยะไม่เป็นอะไรเงี้ยเล่นได้แต่เล่นไม่ถนัดอะไรเงี้ยไม่รู้จังหวะ ก็อาจจะต้องฝึกเพิ่มนะโอ้ยโห stop เห็นไหมครับว่าวิธีการสั่งให้ทีมเล่นเล่นเร่งคะแนนเนี่ยก็คือ เอาง่ายๆเลยสั่งน้องไปเลยเฮ้ยอย่าอยู่กับที่ ขยับเรื่อยๆนะ ก็คือน้องก็ขยับไปเรื่อยๆอ่ะแค่นั้นนะ เออ เจอก็คือเจอก็ไฟแค่นั้นเองแต่ว่าอีกมุมนึง ถ้าขยับเรื่อยๆแล้วไปเจอตอที่แบบ เป็นไฟที่ปิดยากๆแล้วเสียหนึ่งเสียสองเนี่ยก็ ก็อาจจะผลลัพธ์ก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะเออ ก็คือ การสั่งให้แบบเล่นล่าเนี่ยมันก็แบบเขาเรียกอะไรมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วเออ มีความเสี่ยงที่จะจบไวเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าถ้าล่าแล้วตั้งแต่ไฟแรกเนี่ยไม่เสียใครเลยเนี่ยทรัพยากรเยอะอยู่แล้ว เออไฟหนึ่งไฟสองไม่เสียใครเลยเนี่ยแล้วก็แบบ save กันได้ตลอดแล้วได้ของดูดของ กับทีมที่เรา ไฟจบไปด้วยเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะ ของของบึมบึมอืมทั้งเหรียญทั้งอะไรแบบครบเครื่องเห็นไหมสองพันสามพันถ้าเราไฟชนะตลอดอ่ะ อ่าข้างหน้าตีบาลอสนะครับก็คือน้องบาลอส หาทีมเสริมมา ดูวิธีการเข้าทำนี่ฮะตัว Charger เข้าต้มก็คือสายฟ้านะกับสต็อปเห็นไหมขยับมาเล่นข้างหน้าให้ก่อนเลยนะครับเพื่อดึงความสนใจแต่ดิวนี่ ถ้าปล่อยอิสระเนี่ยก็คือดิวก็เล่นคนเดียวได้อ่านะครับ ปกติ snipe ก็จะจะเล่นทิ้งระยะห่างจากตัว Charger ของฝ่ายตรงข้ามหน่อยนึง แต่วันนี้เล่นแบบเร่งคิวไงเออ นะครับ โอ้โหดิวปาระเบิดเซตให้ทางหน้าของคาราเมลปิดน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งแล้วท็อปกับสายฟ้าอ๋อไม่ใช่นะเป็นสายฟ้านะครับ โอ้โหคาราเมลให้หัวคาราเมลเอาจัดเลยว่าช่วงนี้ เล่นเยอะคาราเมลนี่ช่วงเช้านี่ก็พี่ก็เห็น stream บ่อยนะครับแล้วก็สายฟ้านี่โอ้โห stream ทั้งวันเออ มีคนสงสัยพี่สายฟ้า อ่าเขาเรียกอะไรนะ กินอะไรมาหรือเปล่าทำไมแบบไม่หลับไม่นอนอะไรเงี้ยเล่นทั้งวันทั้งคืนพอถึงเข้าช่วงถึงวงวงวงเกือบที่จะสุดท้ายแล้วเนี่ย พยายามหยุดล่านะทุกคนนะเออต้องต้องต้องรักษาอันดับแล้วเออเพราะว่าคะแนน eliminate เราเยอะแล้วถูกป่ะ คะแนน eliminate เรายี่สิบกว่าแล้วเพราะงั้นต้องโฟกัสหาพื้นที่ วงสุดท้ายเล่นให้ได้เออ โอ้โหสต็อป เอ็ม สิบเก้า เล็งรอเลย นะครับ จากที่พี่ดู เอ จี ขยับมาด้านนี้แปลว่าจะมามาเล่นบ้านแดงนี้แน่นอนหรือไม่ก็ปั๊มตรงนี้ ก็ต้องเคลียร์โซนนี้ก่อนถ้าเคลียร์โซนนี้ได้ ก็จะเล่นง่ายเลยนี่คาราเมลมาละมาเซตระเบิดให้เพื่อนก่อน ก็คือ การเล่นแบบ เอ่อเล่นคะแนนแบบเนี้ยต้องต้อง ต้องมีผู้เล่นที่แบบกล้าเล่นนะเล่นคนเดียวได้ทุกคนเลยนะ คือแบบบางคนอาจจะเล่นแบบคนเดียวไม่ได้อะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบติดเพื่อนอะไรเงี้ยเออไปไหนก็ต้องแบบเออไปกับเพื่อนด้วยไปอยู่ใกล้เพื่อนอะไรเงี้ย ถ้ากล้าเล่นคนเดียวได้สี่คนเลยเดี๋ยวพี่บอกเลยว่าการถ้าถ้าเราเล่นแผนแบบ เขาเรียกอะไรเล่นคะแนน มันก็จะมีประสิทธิภาพดีขึ้นเออ เอาง่ายเหมือนเหมือนเหมือนให้อิสระกับน้องๆในการเล่นเออไม่ต้องไปแบบไปกดดันหรือไปรัดกุมอะไรมากมายเออ โอ้ขยับแล้วฮะทางด้านของสต็อปขยับเข้ามาเล่นก่อนเลยฮะ ก็คือถ้าเป็นแบบเล่นแบบรัดกุมเนี่ยก็คือแบบจะขยับมาเนี่ยก็ต้องรอเพื่อนก่อนนะแต่นี่คือแบบ อิสระไงเออใครจะเข้าก่อนใครจะออก ก่อนหรือว่าอะไรยังไงก็คือสามารถทำได้หมด คาราเมลขยับมาแล้วอุ้ยดิว โอ้โหดิวเอาไปสองเลยโอ้โห อยู่ไหนเนี่ยโอ้โห ขึ้นที่สูง โอ้โหหมดเลย ยี่สิบหก eliminate แล้วตอนนี้ดิวเอาไปเก้าฮะหนึ่งเมตรสองเมตรไม่โดน เจ็บทุกตัว เจ็บทุกตัว โอ้โหน็อกดาวน์ทำไม บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมดิวถึงกล้าวัดยืนโล่งๆอย่างนี้เพราะว่าดิวเขายิงเจ็บไงพอยิงเจ็บแล้วฝั่งตรงข้ามเขาก็ โฟกัสที่จะพันยากับตั้ง ice wall ไงเขาไม่เขาแบบโอกาสสวนดิวก็จะน้อยหน่อยแต่ข้างหน้าดิวเหมือนจะมีตัวเนี่ย snipe ต้องต้องหาหาจุดเล่นให้ดีเลยนะ แบบ เขาเรียกอะไรอะ ต้อง ต้องหาแบบขึ้นที่สูงหรือว่าหามุมยิงฟรีให้ให้ได้อ่ะ เห็นป่ะต้องเล่นคนเดียวได้ด้วยเนี่ยโอ้โหดิว เอาหมดเหลือคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เหลือคนเดียวละ เหลือใครโอ้โห ทั้งหมดสามสิบเอ็ด eliminate เอ่อก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า การจะเล่นแบบนี้มันมัน อาจใช้ไม่ได้ในทุกสถานการณ์นะอย่าง ถ้าเราจะ มีทัวร์นาเมนต์ที่แบบเราก็ต้องดูสายด้วยต้องดูต้องศึกษาคู่แข่งด้วยว่า คู่แข่งเมืองที่เราจะไปเล่นไวเนี่ยสไตล์การเล่นเป็นยังไงแข็งหรือเปล่าถ้าแข็งมากๆเนี่ยเราอาจจะแบบ ล่าไม่ได้ง่ายๆแบบนี้นะอาจจะต้องวางแผนให้ดีกว่านี้หน่อยอ่ะเช่นประมาณว่าเอออาศัยตีที่เผลอจังหวะที่เขาเอาตู้อะไรนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่ใช่ว่าตอนซ้อมก็ไปตีเขาให้เขารู้นะก็ต้องรอวันแข่งจริงวันทัวร์นาเมนต์ที่แบบมีทัวร์นาเมนต์ที่ต้องเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องวางแผนให้ดีนะครับ การเล่นล่าแบบเนี้ยก็พี่บอกไปแล้วว่ามีข้อดีและข้อเสีย ข้อข้อข้อดีคือถ้าเราทำได้อ่ะ อ่ามันก็จะได้คะแนน eliminate เยอะมากเยอะมากเลยเห็นปะแต่ว่าถ้าเราทำไม่ได้เนี่ย อาจจะมาอยู่ตรงนี้เลย <laughs> สิบสอง หนึ่งคิว สองคิวอะไรอย่างเงี้ยหรือจบแถวกลางตารางอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นอันเนี้ย จริงๆมันควรฝึก เวลาเราลงห้องซ้อมอ่ะสมมติเราเราลงห้องซ้อมหกเกมใช่ป่ะเราอาจจะต้องซ้อมเดินเกมสามเกมอะไรเงี้ยฝึกฝึกล่าคิวสามเกมอะไรเงี้ยมันมันต้องใช้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า พี่คิดว่ายังไงก็ต้องเจอสถานการณ์ที่แบบเออ เล่นไปประมาณ สามสี่ เกมแล้วแบบฟอร์มไม่ได้มาตรฐานมี drop ลงไปบ้างแล้วเกมห้าเกมห้าเกมหกต้องเล่นคะแนนเนี่ยมันต้องได้ใช้อยู่แล้วแต่ถ้าเราเดินเกมหกเกมสมมติเราห้องซ้อมเนี่ยเราเดินเกมหกเกมเลยเนี่ยเวลาที่เราต้องเล่นคะแนนเนี่ยมันก็ไม่ได้นะมันก็จะหวังกับการเดินเกมก็ก็ค่อนข้างค่อนข้างยากนะ มันจะสวนทางกันเช่นช่วงสองเกมสุดท้ายเนี่ยทีมอื่นเขาปรับวิธีการเล่นโดยการที่ต้องล่าคิวแล้วอะแต่ว่าเราเรายังอาจจะเดินเกมอยู่ ถ้าเราเป็นคะแนนนำขึ้นที่หนึ่งที่สองแล้วเดินเกมอ่ะอันนั้นอ่ะโอเคเข้าใจได้คือไม่จำเป็นต้องไปเร่งคะแนนอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าถ้าทุกทีมแบบอยู่กลางตารางท้ายตารางแล้วแบบไปเล่นเดินเกมเนี่ย แล้วเราต้องการคะแนนเยอะๆเนี่ยมันก็จะสวนทางกันเพราะงั้น ต้องซ้อมสองแบบเออฝึกตีให้ไวเอ่อตีไวตีเล่นแจมเล่นล่าคิวอะไรเงี้ยให้ให้ให้ได้แล้วก็เดินเกมก็ต้องให้ได้ด้วยนะครับผม ก็พี่แนะนำง่ายๆเลยสี่ทั้งสี่คนต้องต้องเล่นให้เป็นตัวเองแล้วก็จังหวะเข้าไปเข้าทำแล้วก็จังหวะถอยเนี่ยต้องได้ทุกคนเลยก็คือไม่ล้มง่ายอ่ะเออเล่นคนเดียวได้ reflex ต้องไวด้วยนะเออ นะครับประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครคิดว่า คอนเทนต์นี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วแล้วถ้ายอดวิวดีนะเดี๋ยวมาแชร์วิธีการเล่นแบบทีมอีกนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมนะครับกดแชร์ให้พี่ด้วยกดไลค์อีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม นะครับ